อาสาทำดีเพื่อพ่อนะฮะกลุ่มหนึ่งที่ขอเปลี่ยนพลังความโศกเศร้าเป็นจุดเริ่มต้นการทำความดีนะครับ นี่ฮะจิตอาสาตอนนี้เขาบอกว่ามีมากมายหลายกลุ่มจริงๆหลั่งไหลไปที่ท้องสนามหลวงอย่างเช่นกลุ่มจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อจากกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาซึ่งมีอยู่ด้วยกันกว่า100โรงเรียนทั่วประเทศวันนี้เป็นคิวของนักเรียนกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มแรกจากโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลพบุรีพากันมาทำหน้าที่จิตอาสาอย่างที่เห็นในภาพเลยนะฮะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นแจกอาหารแจกน้ำดื่มแจกยาดมคัดแยกขยะบางคนก็ไปช่วยเป็นไกด์แนะนำชาวต่างชาติหรือไม่ก็ไปช่วยเข็นรถให้กับผู้สูงอายุนะครับ โอ้โหเห็นบรรยากาศแบบนี้ต้องชื่นชมจริงๆนะฮะหลายคนเขาบอกว่าดีใจที่ได้มาช่วยงานเป็นจิตอาสาเพราะได้เห็นถึงพลังความสามัคคีของพี่น้องคนไทยแล้วก็อยากจะใช้โอกาสของความโศกเศร้านะฮะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำความดีโดยอาศัยพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจเดี๋ยวฟังเสียงจิตอาสาจากโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลพบุรีครับ
ก็เป็นช่วงที่เหมือนว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากของทุกๆคนนะครับ ก็เลยทุกคนก็ต้องมีความเศร้าโศกคล้ายๆกันหมดแหละครับ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเปลี่ยนความเศร้าโศกเนี้ยเปลี่ยนเป็นความสามัคคี เปลี่ยนให้มีความเป็นหนึ่งเดียวกันสามัคคีกันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้พวกเราชาวไทยผ่านพ้นจุดๆนี้ไปได้ด้วยกันด้วยดีครับ
โอ้ทำดีแบบนี้ต้องขอชื่นชมนะฮะมาถึงอีกบทเพลงหนึ่งนะฮะที่